ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Nine ด้วยครับผม วันนี้เราอยู่ การ <laughs> คลิปรีวิวเจ๋งหรือเจ๊งครับผม อี พี สิบ <laughs> ก็คราวนี้ก็เป็นคลิปที่สิบแล้วผมสำหรับการ <laughs> เปิดสุ่มดวง <laughs> โดยในคราวนี้ผมเราก็จะมาสุ่มดวงอุปกรณ์ครับผม คะแนนปราสาทบอส ตอนนี้ก็มี เจ็ดพันสองร้อย กว่าผมก็เพียงพอแล้ว โดยเราจะทำการสุ่มคะแนนนะผม ปราสาทบอส แล้วก็ กดนะผม เครื่องประดับ อ่า สักสิบอันละกัน จะได้ test ให้รู้ว่า rate การ drop เป็นยังไง <laughs> สำหรับคนที่อยากจะเปิดนะผม อ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไป test กันเลยดีกว่า อ่ะ อย่างแรกครับผม ลุ้นกล่องกันดีกว่า <laughs> อ่ะ ส่วนที่ผมจะเปิดก็คงอาจจะเป็นเปิดตัวกายภาพครับผม เพราะว่า ตัว damage ที่ดีๆตอนนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นสายกายภาพครับผม สายเวทก็อาจจะต้องรออนาคตอีกสักพักใหญ่ๆเลยกว่าตัวตีเวทบอสจะมา อ่ะ โดยที่ผมคาดหวังไว้ ก็ speed ก็ดีครับผม critical ก็ดีหรือจุดอ่อนก็ดีครับผม แต่เกิดได้ critical ผมก็อาจจะใส่ให้เซอินได้ค่อนข้างดีครับผม หรือได้เร็วก็โอเคเหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้ที่สุดก็คงอาจจะเป็นเร็วครับผม <laughs> อ่ะก็ลุยเลยดีกว่าครับผม อะไรก็ได้ผม <laughs> ไม่ซีเรียส อึ๊บ ได้เป็นโอเคผม ถือว่าได้อันที่ค่อนข้างอยากได้พอดีผม ได้ speed ยี่สิบห้ามาก็โอเคครับ ไม่ได้แย่มาก เผื่อใช้กับอนาคตด้วยครับผม ก็ถือว่าได้อย่างที่อยากได้แล้วผมอย่างแรก มาไปดู การ test กันดีกว่าผม เปิดเครื่องประดับทั้งหมด สิบ ชิ้น อ่ะ ทีละ สี่สิบครับผม ก็ประมาณ สี่ร้อย บี้ กลับไปลุยกันเลย อันแรกครับผม โอกาสได้ ส่วนมากถ้าผม เอ๊ะ อืม สี่ดาวมาครับผม อ่ะ ครั้งที่สอง อันเดิมเลยเหรอ <laughs> ครั้งที่สาม โอ้ ห้าดาวมาครับผม ครั้งที่สี่ สี่ดาวผม ครั้งที่ห้า สี่ดาว ครั้งที่หก สี่ดาว เจ็ด สี่ดาว แปด ก็ยังสี่ดาวผม เก้า สี่ดาว สิบ โอ้ ห้าดาวผม อืม หกดาวท่าทางจะ drop ค่อนข้างยากเลยครับผม อ่ะ ก็อัตราเฉลี่ยผมเปิด สิบ อันก็น่าจะได้ ห้า ดาวประมาณสัก สอง อันประมาณคร่าวๆผม ก็ถือว่าเป็นการตัวอย่าง test ให้ดูว่าผมว่าอัตราการเปิดประมาณนี้ได้ประมาณนี้คร่าวๆ ก็เหมือนเดิมครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยในการทำ channel และคลิปดีๆต่อไป เจอกันนะผมคลิปหน้า โชคดีครับ <laughs>